สบายดีมณีแดนสตอรี่สินเทพภาพพี่น้องมาชมบรรยากาศเขื่อนเซเปียนสิน้น้อยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเลยคอยคำย้ำแรงเวลาประมาณหามงพี่น้องเด้อในขี่รถแดนั้นขึ้นมาเบิ่งเขื่อนเซเปียนสินน้อยอมาฮับน้องสายเนี่ยเพราะว่าน้องสายห,อห้อยเฮดเวียงอยู่เธอเขื่อนเซเปียนสินน้อยบรรยากาศท้องไห้ท้องหน้าพี่น้องเลยเพิขึ้น ผสสนกำลังเมื่อเต่ันั้นเลี้ยงัวเลี้ยงควายเป็นเลยมนได้จุงงวจุงาปบนเนืออยู่ทางภูมันจะมีน้ำตกตาด้ไหมนาตกตลาดยามนีมกระเป๋ีไปเบิ่งเลยนะครับมีเวลาสิขึ้นออกคอนเทนด์างน้ำตกตลาดเด้อะไปเดาะเนาะ แบดละถางเป็นยันแบ็ยันจำแบ็ดห้องเที่ยวที่นี่ก็มีบอนสมบิวอันน่งข้อเบอร์หนึ่งนั่งกินเบียร์ยันเย็นสบา,ายสบา,ายบรรยากาศโคตรดีเลยเบียว camera but you นาประตูนี้จะมีรอบพรมัญากแต่ว่าเขาเคยได้เข้าเคยได้ออกมนะันคือชื่น้าก็มันวุ่นวายย่เพราะว่าเขามีนาที่มาดีเมาทำนอกซายเขมาเปแต่ตอกคือครองกอ,องทังนี้ บรรยากาศโคตรดีพี่นุยนน้ยฝนได้ตกแต่งันไม่ง่ามตึกก็งามอยู่พี่น้ย้ยสถานที่ก็โอเคก็มีเตะบดผักบนเสาของพลังงานพันล้านเลยตึกน้องไซฮาวพูดอยู่ถนน ไสดตึงน้องซ้ายได้ไลงคอยนั่นนึงขอดแล้วด้วยทาน้องน้อนงนียัน้น้องครับสิออกมาแท้นะักตึกแล้วก็มันยักรอบรอบงามขนาดไป เก็บภาารอบๆไปน้องถ่ายภ้ารอบๆไปน้องเบิ้งมันจะกาดดีๆไปน้องไงธรรมศาตรงามไลยมันเห็ดเนาะน้องใส่กำลังออกติดๆมันเส็จแ้กพอ เกี่ยมสิได้เมื่อไหร่พี่น้องเอ้ยยังพ่นธโอ้้พันเลยนี่ตึกเก่าแน่พี่น้องบรรยากาศสวยที่สุดเลยพี่น้องเอ้ยวิวดี ีเยมเมื่ห,มนหนนี้ก็มีตลาดมีอันนั้นเดินกีฬามีมอนถลายเพิ่นกล่น,ลน,ลนกีฬาออกกำลังกายก็มีลายบอล so i know I

เข้าไปเอาเครื่องนอกอยู่ไหนอีกรหนอกลาลมเครื่องมัน น,นี้จะเป็นอยู่เงินก้นจักไปหนึ่งเงินให้เขา จะขาดย้ำแลกไปหน่องกันสี่สิบหกโมงแล้วง่ายว่านั้น,นสถานที่โอ้วิวสวยพี่น้องวิวสวยมากเลยนะเมื่อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องท้องฟ้าแจ่มใสสว่าง ใชกลับบ้านนี้เนิเมื่อไอพี่น้องชีรถเมืองตอนนีุ้รีเดือโง นี่ตรงหน้าบ้านหอมเลยตามเขาที่สูงสุดกระสุนกระลัง เด็กน้อยขอบรินมันคือโมหนึ่งสิได้จบคลิปได้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจลหลายๆเด้อทุกคนที่ได้ชมคลิปของบาวเดนสตอรี่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้ออันนี้สิเข้าบ้านเฮาก็ประมาณอยู่300เมตรพี่น้อง ขอบใจหลายๆพี่น้อง